อะไรอ่ะ
หัวฟูเลย
อะไรอ่ะ
มาดูใกล้ๆเร็ว กล่องใหญ่ไหม
มันง่าย
ชอบไหม ใหญ่มาก มันแกะตรงนั้นเหรอ
หนูไม่รู้
ร้านอลังการซูชิ เดี๋ยวนี้ทำดีมาก ทิก้าไม่ต้องเลยนะทิก้าไม่ต้องเลยนะ รีบเลยนะ อยากกินเหรอทิก้ามันไปกินทำไง ทิก้า เดี๋ยวออกมา ชอบมะ
มา
หัวฟูมะ
มา
ไปกินกินหนึ่งชิ้น อ้าวปาดงี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ
อืม
กริง นี่ดู detail เขาทำดีมาก
อืม
จิ้ม อ้าม ไม่สนใจอะไรแล้ว หลังจากปาร์ตี้เมื่อคืน มีซูชิอร่อยอร่อยมาให้กินต่อ อีกไกลไหม อีกไกลไหม
กลาง